ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้า กันดารวิถีบทที่ 27 นะครับ มี 23 ข้อ เราจะด้วยกันนะครับ วันนี้หัวข้อก็คือยิ่งมีความเชื่อ ชีวิตก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับ ในบทนี้จะมีข้อคิดอะไรให้กับเรา แล้วก็ เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ อ่านทุกวันใคร่ครวญทุกวันชีวิตสูงขึ้นทุกวันในทุกๆทาง อ่านวันละบทไม่นานก็จบเล่มนะครับอ่านไปเรื่อยๆพี่น้องครับชีวิตของเราก็จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับข้อที่1ถึงข้อที่11เป็นเรื่องของ ตระกูลหนึ่งนะครับเผ่าหนึ่งที่ไม่มีผู้ชายเลยนะครับเป็น ลูกของ เซโลเฟหัตนะครับ บุตรหญิงทั้งหลายของเซโลเฟหัต มาเข้าพบ เซโลเฟหัตเป็นบุตรของ เอเฟอร์ผู้เป็นบุตรของกิเลอาดผู้เป็นบุตรของมาคีผู้เป็นบุตรของมนัสเส จากตระกูลของมนัสเสบุตรของโยเซฟชื่อ ผู้หญิงทั้งหลายของเขาคือมาลาโนอา โฮกลามินคาและทีราสา พวกเขามายืนอยู่ต่อหน้าโมเสสและเอเลอาซาปุโรหิตต่อหน้าบรรดาผู้นำและต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมดที่ประตูเต็นท์นัดพบกล่าวว่า พ่อของเราตายในถิ่นทุรกันดารแต่ท่านไม่ได้อยู่ใน กลุ่มชนที่ชุมนุมกันต่อสู้พระยาเวห์ในกลุ่มของโคราท่านเสียชีวิตเพราะบาปของตน และท่านไม่มีลูกชาย ทำไมจึงลบชื่อพ่อของเราออกจากตระกูลของท่านเพราะเหตุที่ท่านไม่มีลูกชายขอโปรดให้มรดกแก่เราท่ามกลาง พี่น้องของพ่อเราด้วยพี่น้องครับ บรรพบุรุษของตระกูลนี้ก็เสียชีวิตในถิ่นทุรกันดารแล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีผู้ชายเลยนะครับแล้วก็เหลือแต่ผู้หญิง ถึงตอนนี้กฎหมายของฮีบรูเนี่ยก็อนุญาตให้บุตรชายเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะรับมรดกบุตรสาวของเซโลเฟหัตไม่มีพี่น้องที่เป็นผู้ชายเลยพวกเธอจึงมาหาโมเสสเพื่อขอทรัพย์สมบัติของบิดาของ เขานะครับพระเจ้าทรงบอกโมเสสว่า ถ้าชายใด ตายโดยไม่มีบุตรชายมรดกของเขาจะตกเป็น ของบุตรสาว แต่พวกเธอต้องแต่งงานกับคนเผ่าอื่น นะใน ต้องแต่งงานกับคนในเผ่าเดียวกันนะครับนี่คือ สิ่งที่พวกเขาต้องเจอนะครับเพื่อรักษาที่ดินของเผ่าให้คงอยู่ครบถ้วนนะครับ พี่น้องครับก็บอกว่าให้มรดกกับเขานะครับบทบัญญัติของฮิบรูไม่มีข้อกำหนดที่เกี่ยวกับมรดกที่ดินนะครับ ถ้าบิดาเสียชีวิตไปโดยไม่มีบุตรชายฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงกำหนดบทบัญญัติที่ว่าบุตรหญิงสามารถที่จะรับมรดก รับกรรมสิทธิ์ที่ดินของครอบครัวไว้ได้นะครับ แล้วก็ แนวทางที่บันทึกในพระธรรมของพระเจ้านะครับที่เราจะอ่านด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่ หลายประเทศเนาะประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยก็ใช้ กฎหมายในเรื่องของมรดกที่เป็นไปตามที่พระคำของพระเจ้าบันทึกไว้นี่แหละนะครับข้อที่5นะครับ โมเสสจึงนำเรื่องของพวกเขาทูลเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า นะครับทุกครั้งที่มีปัญหามี ข้อสงสัยหรือต้องตัดสินใจโมเสสจะอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าขอพระเจ้านำนะครับมาร้องทูลต่อพระเจ้าพี่น้องเมื่อเราต้องตัดสินใจที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก่อนที่เราจะตอบก่อนที่เราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เรา อธิษฐานแล้วก็ร้องทูลแล้วก็บอกกับพระเจ้าเอเมนนะครับข้อที่7นะครับบุตรหญิงของเซโลเฟหัด พูดถูกแล้ว เจ้าจงให้กรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นมรดกแก่เขาทั้งหลายท่ามกลางพี่น้องบิดาของเขาและให้มรดกบิดาของพวกเขาตกทอดมาถึงเขา และเจ้าจงกล่าวกับคนอิสราเอลว่าถ้าชายคนหนึ่งตายและไม่มีบุตรชายก็ให้มรดกของเขาตกทอดไปยัง บุตรหญิงของเขา และถ้าเขาไม่มีบุตรหญิงจงให้มรดกของเขาแก่พี่น้องของเขาและถ้าเขาไม่มีพี่น้องจงให้มรดกของเขาแก่ พี่น้องบิดาของเขา และถ้าบิดาของเขาไม่มีพี่น้องจงให้มรดกแก่ญาติที่ถัดจากเขาไปในตระกูลของเขาและญาติคนนั้นจะถือกรรมสิทธิ์ ให้เป็นกฎเกณฑ์และกฎหมายแก่ประชาชนอิสราเอลตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสไว้นะครับก็ให้กับลูกเขาถ้าไม่มีลูกชายก็ให้กับลูกสาวถ้าไม่มีลูกสาวไม่มีใครเลยก็ต้องให้พี่น้องของเขา ทำยังไงก็ได้ให้อยู่ใน เครือญาติของพวกเขาที่จะไม่ไปตกอยู่กับกลุ่มอื่นเผ่าอื่นพี่น้องครับนี่คือเรื่องของมรดกนะครับที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมแล้วก็ให้กับเราเป็นแบบอย่างนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ มีข้อคิดนะครับแต่เราจะมาดูข้อคิดที่เราตั้งหัวข้อในวันนี้นะครับข้อที่12ถึงข้อที่23นะครับ การแต่งตั้งโยชูวาสืบทอดหน้าที่ โมเสสนะครับข้อที่12พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงขึ้นไปบนภูเขา อาบาริมนี้แล้วมองดูแผ่นดินซึ่งเรามอบให้แก่คนอิสราเอลและเมื่อเจ้าได้เห็นแล้วเจ้าจะจากไปอยู่กับประชาชน ของเจ้าด้วยเหมือนอย่างอาโรนพี่ชายของเจ้าที่จากไปนั้นนะครับพระเจ้าบอกกับ ตรัสกับโมเสสว่าให้ขึ้นไป ยังภูเขาอาราริมแล้วก็มองไปที่แผ่นดินคานาอันและเมื่อมองไปแล้วพระเจ้าบอกว่าเขาจะตายที่นั่นแล้วก็ จากไปอยู่กับประชาชนไปอยู่กับบรรพบุรุษไปเหมือนกับอาโรนพี่น้องครับถึงเวลานี้นะครับ โมเสสก็รู้ตัวแล้วว่าใกล้เวลาที่จะต้องจากไปแล้ว ใกล้เวลาที่จะต้อง ส่งต่อภารกิจให้กับคนอื่น ข้อที่14เพราะว่าเจ้าทั้งสองกบฏต่อถ้อยคำของเราในถิ่นทุรกันดารศิลระหว่างที่ชุมนุมชนมาโต้แย้งเจ้าไม่ได้ถวายพระสิทธิ์ ไม่ได้ถวายความศักดิ์สิทธิ์แก่เราต่อหน้าเขาทั้งหลายที่น้ำนั้น นี่คือน้ำที่เมริบาแห่งคาเดชในถิ่นทุรกันดารศิล นะครับ เหตุการณ์ที่โมเสสทำ เกินกว่าที่ตัวเองควรจะทำ ไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าทำเหมือนนะครับตัวเองมีสิทธิอำนาจตัวเองเป็นผู้วิเศษแล้วก็พระเจ้าก็ ให้ได้รับผลก็คือไม่สามารถที่จะเข้าไปยัง แผ่นดินคานาอันแผ่นดินที่พระเจ้าทรงจะเตรียมให้กับ ชนชาติอิสราเอลได้แต่มองดูแล้วก็ต้องจากไปนะครับแล้วพอเป็นแบบนี้โมเสสพูดว่าอย่างไงนะครับโมเสสกราบทูล พระยาเวห์ว่า โมเสสอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าข้อที่16ขอพระยาเวห์พระเจ้าแห่งจิตวิญญาณมนุษย์ทุกคน ทรงแต่งตั้งชายคนหนึ่งให้อยู่เหนือชุมนุมชนนี้ ผู้ซึ่งจะเข้า ออกต่อหน้าเขาทั้งหลายผู้ซึ่งจะนำพวกเขาเข้าออกเพื่อว่าชุมนุมชนของพระยาเวห์จะไม่เป็นดุจฝูงแกะที่ปราศจากผู้เลี้ยง อธิษฐานต่อพระเจ้าบอกกับพระองค์ว่าขอพระองค์ทรงนำในการที่จะเลือกบางคนขึ้นมาเป็นผู้ทำหน้าที่ดูแลประชากรของพระเจ้าเป็นผู้ที่จะ เลี้ยงดูประชากรของพระเจ้าที่จะนำประชากรแล้วก็จะ คอยดูแลนะ ความสงบ คอยดูแลสารทุกข์สุขดิบของประชาชนนะครับโมเสสทูลขอให้พระเจ้าทรงแต่งตั้งผู้นำที่ทำงานได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในคือสามารถเป็นผู้นำในสงครามแล้วก็ดูแลความต้องการของประชาชนด้วยพระเจ้าทรง ตอบ นะพระเจ้าทรงตอบ โมเสสนะครับ เดี๋ยวเราจะอ่านกันต่อนะครับ พระองค์ทรง ข้อที่18และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงนำโยชูวาบุตรนูนมีผู้มีวิญญาณอยู่ในเขามา แล้วจงวางมือของเจ้าบนเขา พี่น้องครับ พระเจ้าทรง ตรัสตอบ โมเสสว่า ให้แต่งตั้งโยชูวา พี่น้องครับคนจำนวนมากต้องการที่จะ รู้จัก ในฐานะผู้นำบางคนก็มีความสามารถบางคนก็มี ทักษะในการทำงานนะครับ ให้บรรลุเป้าหมาย บางคนก็ เป็นคนที่ มีความ สามารถในการดูแลเอาใจใส่คนที่อยู่ภายในองค์กรนะครับมีความสามารถในการนำมีความสามารถในการทำงานมีความสามารถในการ ดูแลเอาใจใส่ผู้คนนะครับแต่ผู้นำที่ดีจะต้องเป็นผู้นำที่สามารถที่จะ ลุยไปข้างหน้าได้ด้วยแล้วก็อยู่ท่ามกลางประชาชนได้ด้วย คือเป็นผู้นำที่สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ นะครับพระเจ้าก็ให้ โมเสสเนี่ย นำโยชูวาเนี่ยมานะครับเพราะว่าโยชูวาเป็นผู้ที่มี วิญญาณ วิญญาณอยู่ในเขา ในที่นี้หมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ในบรรดาคุณสมบัติหลายอย่างในการเป็นผู้นำ ของโยชูวานะครับคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดก็คือเขามีการนำของพระวิญญาณ นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในเวลานั้น โยชูวาถูกเลือกเพราะว่ามีพระวิญญาณเข้าให้พระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยควบคุมแล้วก็นำชีวิตของเขา นี่คือคุณสมบัติพิเศษมีความสามารถมี พรสวรรค์มีทักษะมีประสบการณ์มีอะไรต่างเยอะแยะมากมายแต่ถ้าไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ด้วย คุณสมบัติเหล่านั้นก็ไร้ค่าคุณสมบัติเหล่านั้นก็ไม่มีความหมายพี่น้องครับในเวลานี้ เรามีพระวิญญาณของพระเจ้า อยู่กับเราเอเมนไหมครับ เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูคริสต์ตรัสว่าพระองค์จะประทานผู้หนึ่งเป็นผู้ช่วยกับเราเป็นผู้ที่จะเปิดเผยสำแดงสิ่งที่เราไม่เข้าใจให้กับเราพระองค์จะให้เรามีถ้อยคำพระองค์จะให้เรามีความสามารถ ในการกระทำ ที่เกินกว่า ปกติ โดย เกินกว่าธรรมชาติที่เราทำได้นะครับนี่คือคุณสมบัติที่พระเจ้า ให้มีอยู่ในชีวิตของเราก็คือการมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ คุณสมบัติที่สำคัญคือของโยชูวาคือเขามีการทรงนำของพระวิญญาณแล้วก็ในฐานที่ เป็นผู้ที่ได้รับการเจิมแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขา ยอมให้พระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยนำ โยชูวามีคุณสมบัติที่เด่นชัด นะครับในเรื่องของการ มีพระวิญญาณแล้วก็ให้พระวิญญาณเนี่ยนำพี่น้องครับเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเราคำถามก็คือเราได้ให้พระวิญญาณนั้นนำชีวิตของเราหรือเปล่า เราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้กำหนดทิศทางความคิดคำพูดการกระทำแผนงานทุกสิ่งทุกอย่าง พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราหรือเปล่าการตัดสินใจพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราไหม การตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราไหม พี่น้องครับนี่คือสำคัญที่สุดครับหลายครั้งเราอาจจะลืมไปว่าโอ้เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราคิดว่าเรามี แค่ตัวของเรา เรามีแค่ความสามารถหรือ มีสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาของมนุษย์เรามีแค่นี้เองนะเรามีข้อจำกัด เราลืมไปว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเราซึ่งพระองค์ไม่มีข้อจำกัด ในเรื่องใดๆ นะครับ เหมือนกับถ้าเรามีรถยนต์อยู่แต่เราลืมไปว่าโอ้รถยนต์เนี่ยมันสตาร์ทเครื่องแล้วก็มันขับไปได้อะ พอเราไม่ตระหนักถึงตรงนั้น เราก็เลย ลุนรถยนต์ นะ เราจะเคลื่อนรถยนต์ไปข้างหน้าก็ต้องใช้กำลัง เอาช่วยลุนหน่อยช่วยผลักหน่อยช่วยดันหน่อยนะครับหมดแรงนะครับ เราต้องสตาร์ทเครื่อง เราจะต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเรา ทำกิจของพระองค์ขับเคลื่อนเราแล้วก็นำเรา เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นำชีวิตของเราพี่น้องครับนี่คือชีวิตที่ดำเนินโดยความเชื่อชีวิตที่ให้พระองค์นำหน้าเราแล้วก็เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจะเห็นสิ่งที่ ขับเคลื่อนไปอย่างที่เราไม่คาดคิด เราไม่เข้าใจเกินกว่าที่เราเข้าใจ พี่น้องครับ โยชูวา มีคุณสมบัติเด่นก็คือ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำ ในเวลานั้นที่10คนที่มองว่าการเข้าไปในคานาอันเป็นไปไม่ได้การที่จะต่อสู้กับ กองทัพของคานาอันเป็นไปไม่ได้แต่โยชูวามีความเชื่อว่าเป็นไปได้ มีความเชื่อว่าเราชนะแน่นอนมีความเชื่อว่าเราใหญ่กว่าเขามีกำลังมากกว่าเขาพี่น้องครับนี่คือความเชื่อที่มีอยู่ในโยชูวา ขอพระเจ้านำเราพี่น้องครับที่เราจะมีความเชื่อที่ เข้มข้นมีความเชื่อที่ชัดเจนมีความเชื่อที่ ประจักษ์ให้คนรอบข้างได้เห็นว่าเรามีความเชื่อความเชื่อของโยชูวาทำให้เขาได้มีชีวิตรอดเพื่อจะนำต่อไปพี่น้องครับ เรานึกภาพนะตอนที่ มีการนับจำนวนประชากรของชนชาติอิสราเอลเมื่อออกจากอียิปต์2 ปี ในถิ่นทุรกันดารซีนาย นับรอบแรก ตอนนั้น หนึ่งนั้นก็มีโยชูวา แล้วก็ หลังจากนั้น38 ปี ก็คือทุกครั้งที่นับก็คือนับคนที่มีอายุ20 ปีขึ้นไป ที่เป็นผู้ชายล้วน นะครับ ถ้าหากว่าตอนนั้นโยชูวามีอายุ20 กว่าขึ้นไป หรือจาก30 ปี40 ปีไม่รู้นะครับแต่ว่า หลังจากนั้นอีก38 ปีตอนนี้นับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถ้ารวมก็คือ38บวก20ก็คือ58ถ้ามากกว่านั้นก็ประมาณ 60-70 ปีถ้ารวมในเวลานี้แต่คนที่อยู่ในวัย อยู่ในกลุ่ม20 ปีขึ้นไปในเวลานั้นทั้งหมดเสียชีวิตหมดเลยไม่มีใครเหลือ มีโยชูวาและก็คาเล็บ ที่ยังมีชีวิตอยู่พร้อมกับคนรุ่นใหม่ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปถูกนับก็คือ นับผู้คนที่จะออกรบออกศึก เป็นทหารหนึ่งในนั้นก็มีโยชูวาแล้วก็ มีคาเล็บนะสองคนที่อยู่ในนั้นแล้วก็ โยชูวาและคาเล็บเนี่ยน่าจะมีอายุมากแล้วนะครับมีเป็นผู้สูงวัยเป็นผู้สูงอายุแล้วนะครับ ถ้านับตรงนั้น 20-50 ปีถ้าโยชูวาอยู่ในช่วงวัยตอนที่นับครั้งแรก30ประมาณ 30-40 ก็ตอนนี้โยชูวาจะอายุ 70-80 ปีในการที่จะผู้นำแล้วก็พี่น้องครับนี่คือชีวิตที่มีความเชื่อเมื่อมีความเชื่อก็จะถูกยกระดับให้สูงขึ้นความเชื่อของเรา นำให้เรามีชีวิตที่ ถูกยกระดับอย่างต่อเนื่องนะครับชีวิตของเราจะสูงขึ้นจะถูกยกระดับขึ้นเท่าที่เรามีความเชื่อ เรายิ่งมีความเชื่อชีวิตก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับข้อที่19เรามาอ่านกันต่อนะครับและให้เขายืนต่อหน้าเอเลอาซาปุโรหิตและต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมดแล้วเจ้าจง กำชับเขาต่อหน้าเขาทั้งหลาย เจ้าจงมอบอำนาจของเจ้าแก่เขา เพื่อให้ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเชื่อฟังเขาและเขาจะยืนอยู่ต่อหน้าเอเลอาซาปุโรหิตผู้ซึ่งจะทูลถามเพื่อเขาตามหลักตัดสินของอูริมเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และเขาทั้งหลายจะออกไปและเขาเข้ามา ตามคำของปุโรหิต ทั้งเขาและคนอิสราเอลทั้งหมด กับเขาคือชุมนุม ชนทั้งหมด แล้วโมเสสก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่านท่านจึงนำโยชูวามายืน ต่อหน้าเอเลอาซาปุโรหิตต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมดจากนั้น ท่านวางมือ ทั้งเอามือวางบนโยชูวาและกำชับเขาตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่งผ่านโมเสสนะครับ โมเสสไม่ต้องการที่จะทิ้งการทิ้งงาน ถ้าผู้นำคนใหม่ยังไม่พร้อมพี่น้องครับสิ่งที่ เขาทำนะอันดับแรกที่โมเสสทำก็คือ ทูลขอให้พระเจ้าทรงช่วยหาคนแทนที่ของตน จากนั้น เมื่อโยชูวาได้รับการเลือกแล้วโมเสสก็มอบหมายงานทั้งหลายให้โยชูวาทำมอบหมายงานแต่ละชิ้นแต่ละอย่างให้เขาทำ ฝึกให้เขาทำ นำให้เขาทำไปเรื่อยๆพี่น้องครับจริงๆแล้วโยชูวาก็อยู่กับโมเสสแล้วก็เห็นโมเสสทำนู่นทำนี่สารพัดแล้วโยชูวาก็เป็นผู้ช่วยมาอยู่ตลอดแล้วนะครับแล้วก็เมื่อมอบหมาย นะเมื่อให้ช่วยแล้วก็มอบหมายให้เป็นสิทธิอำนาจของเขาในการที่จะทำงานต่างๆเหล่านั้นเมื่อโยชูวาทำงานต่างๆที่โมเสสทำทีละอย่างสองอย่างจนครบถ้วนเนี่ย ชนชาติอิสราเอลหรือประชาชนอิสราเอลก็เห็นถึง การทำงานของโยชูวาเมื่อเขาเห็นเขาก็เริ่ม ยอมรับแล้วก็ ให้โยชูวาเนี่ยเป็นผู้นำเขาพี่น้องครับชีวิตของเราจะถูกยกระดับเมื่อเรามีความเชื่อเราเชื่อว่าเราสามารถที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเราได้เมื่อเราเชื่อว่าเราทำได้พี่น้องครับเราก็จะถูกยกระดับขึ้นพัฒนาศักยภาพพัฒนาทักษะพัฒนาชีวิตในทุกๆด้านนะขึ้นเรื่อยๆนะครับ โมเสสมอบนะตำแหน่ง ให้กับเขา แต่ไม่ใช่มอบโดยง่ายๆนะโมเสสต้องประกาศกับประชาชนว่าโยชูวามีสิทธิอำนาจ และความสามารถในการนำชนชาติได้ ให้เขาได้เห็นให้เขาได้ประจักษ์แจ้งซะก่อนว่าโยชูวามีความสามารถการแสดงความเชื่อมั่นในตัวโยชูวาเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ ทั้งโยชูวาและก็ประชาชน ที่ เป็นผู้นำควร จะต้องฝึกคนให้รับหน้าที่นะการทำแบบนี้เป็นแบบอย่างให้ กับพวกเรานะครับเราจะต้องสร้างคนให้เป็นผู้นำฝึกคนนะ จากการเป็นผู้นำแล้วก็นะก้าวไปสู่การเป็นผู้นำพี่น้องครับขอพระเจ้านำเราเพื่อที่เราจะ มีคนที่มีความเชื่อเนี่ยมากมีคนที่มีความเชื่อเนี่ยนะกระจายออกไปในทุกกลุ่ม ใน สมาชิกของเราในคริสตจักรของเรา เราจะต้องให้ งานมอบหมายหน้าที่ฝึกเขาพี่น้องครับในเวลานี้เราก็มีการทำแบบนี้ก็คือเราไม่ต้องเรียนจนครบจนจบทุกอย่างในพระคัมภีร์แล้วก็ค่อยทำนะตอนนี้เราก็ทำด้วยกันมอบหมายหน้าที่นะ เริ่มต้นด้วยการ นะพูด ข่าวประเสริฐพูดคำพยานชีวิตว่าชีวิตในมาพบกับพระเยซูยังไงนี่คือสิ่งที่ เราฝึกกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็ดูแลเลี้ยงดูคนอื่น นะฝึกทีละเล็กทีละน้อยนะครับ การแสดงความเชื่อมั่นในตัวโยชูวาสิ่งที่ดีสำหรับโยชูวาแล้วก็ประชาชนที่จะฝึกคน นะที่จะทำหน้าที่ ต่อไปนะครับหากเรา นะต้อง จากตำแหน่งหนึ่งไปเราจะไม่จากไปโดยที่ไม่มีใคร มาทำแทนถูกไหมครับ ทั้งนี้เพื่อที่จะ ช่วย ทั้งนี้เพื่อที่จะทำให้คนที่นะต้องไปต่อจะต้องเคลื่อนไปที่จะ มีความมั่นใจนะครับ เพื่อที่จะไม่มีคน ไม่มีการขาดช่วงในการที่จะมีคนรับช่วงนะครับเราจะทำตามแบบอย่างของโมเสสนะโดยการอธิษฐานนะครับแล้วก็คัดเลือกแล้วก็พัฒนาแล้วก็ฝึกฝนแล้วก็มอบงานนะครับ แล้วใน ข้อคิด ที่เราได้จากชีวิตของโยชูวานะครับมาถึงตรงนี้นะมา ดูนะข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าความเชื่อยกระดับชีวิตของคุณอย่างไรบ้างนะครับพี่น้องครับถ้าเราเอาชีวิตของเรา มาประเมินมา วิเคราะห์พิจารณานะดูแล้วชีวิตของนี้เราถูกยกระดับความเชื่อของเรายกระดับความเชื่อของเราจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งที่สูงขึ้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับตั้งแต่เรา ก่อนที่จะมาเชื่อยังไม่มีความเชื่อ ชีวิตของเราอยู่ในระดับไหนเมื่อเรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์ชีวิตของเราถูกยกขึ้นในระดับไหนเมื่อเรา ก้าวเดินในพระเยซูคริสต์เรามีความเชื่อในพระเยซูคริสต์มากขึ้นชีวิตของเราถูกยกขึ้นมาอีกระดับไหนในเวลานี้พี่น้องครับ ทุกวัน ทุกเดือนทุกปี ความเชื่อของเรา ต้อง เติบโตมากขึ้นเอเมนนะครับ ของเราก็จะต้องถูกยกระดับมากขึ้นถามว่าตอนนี้ มันถูกยกระดับขึ้นใน จุดที่ควรจะเป็นแล้วหรือยัง มันถูกยกระดับขึ้นในจุดที่ เราพอใจแล้วหรือยัง เราคิดว่าตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ต้นจนมาถึงตอนนี้มัน อยู่ในระดับที่โอเคแล้วคือไม่ควรที่จะถูกยกระดับน้อยกว่านี้เราจะต้องถูกยกระดับ ตรงนี้ แล้วพี่น้องครับเราเชื่อว่าจากนี้ไปเรายังถูกยกระดับขึ้นได้อีกเห็นไหมครับความเชื่อของเราที่มีจะถูกยกระดับขึ้นไปอีกระดับ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงคาดหวังในชีวิตของเรา เราจะให้ความเชื่อของเรานำหน้าเราแล้วความเชื่อของเราก็จะยกระดับชีวิตข้อที่2นะครับคำถามคือจะยกระดับความเชื่อ ได้อย่างไรนะครับสิ่งที่ พระเจ้าให้เราได้เห็นก็คือเมื่อพระองค์ทรงเปิดเผย ถ้อยคำของพระองค์คำสอนของพระองค์ อย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงเทศนาบนภูเขาพระองค์ทรงเทศนาสารพัดคำสอน แล้วเมื่อพระองค์ทรงเทศนาพระองค์ทรงสอนเสร็จแล้วพระองค์บอกว่า คนที่ได้ยินได้ฟังแล้วเอาไป ประพฤติปฏิบัติตามคนนั้นแหละจะเป็นคนที่มีสติปัญญาพี่น้องครับ เราจะยกระดับความเชื่อของเราได้ก็ต่อเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าแล้วเราเอาไปทำ เมื่อเราทำลงไปแล้วเราจะมีความเชื่อ เราตอนแรก เราอาจจะยังไม่มั่นใจเรายังสงสัยอยู่เอ๊ะลองทำตามดูสิเมื่อเราทำตามดูแล้วเราก็จะพบว่าโอ้มันเป็นอะไรที่ ไม่คิดมาก่อนว่าจะเป็นแบบนี้โอ้การยกโทษให้ไปไม่คิดมาก่อนว่ามันจะทำให้เรามีอิสรภาพหลุดพ้นจาก ความโกรธหรือ ความ ทุกข์หรือ เหมือนกับถูกผูกมัดอยู่มันถูกปลดปล่อยออกมาอย่างอิสระ เป็นอิสระ มีอิสระภาพอย่าง ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเป็นพี่น้องครับลองยกโทษและอภัยดูเมื่อเรา ทำตามพระคำของพระองค์เราก็จะมีความเชื่อโอ้มันเป็นแบบนี้นี่เองคือความเชื่อเราก็จะถูกยกระดับขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อีกระดับหนึ่งนะครับ ความเชื่อของเราก็จะถูกยกระดับเมื่อเราทำตามพระคำของพระองค์เราทำลงไปแล้วก็จะมีความมั่นใจพี่น้องครับเหมือนกับเรา ฝึกขี่จักรยานเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะขี่จักรยานเป็นไหมเราก็ลองฝึกลองขี่ดูปรากฏว่าอ๋อขี่ได้ทีนี้เราก็เริ่มมีความมั่นใจมีความเชื่อว่าอ๋อเราขี่ได้จักรยานขี่แล้วเป็นแบบนี้นี่เองจากจักรยานก็ไปมอเตอร์ไซค์เอามอเตอร์ไซค์เราจะขี่ได้หรือเปล่าจะขับเป็นไหมเราก็ทำดู ลองดูฝึกดูแล้วมันก็ขี่ได้แล้วมันก็ขับได้จากมอเตอร์ไซค์ก็ไปรถยนต์นะครับก็ไปแบบนี้ความเชื่อก็เราก็ทำตาม จากพื้นฐานเล็กๆแล้ว เราก็จะมีความเชื่อมีความมั่นใจแล้วเมื่อเราทำตามพระคัมภีร์แต่ละข้อแต่ละข้อมากขึ้นมากขึ้นเราก็จะถูกยกระดับความเชื่อของเรามากขึ้นชีวิตของเราก็จะสูงขึ้นพี่น้องครับชีวิตที่อยู่สูงชีวิตที่อยู่ในระดับที่ ไม่ต่ำเนี่ย มันมีมุมมองความคิดที่โอ้โห มันเหมือนกับเราขึ้นบนยอดตึกแล้วก็มองดูวิว ในเมือง เราขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็มองลงไปดูทิวทัศน์ความสวยงามที่อยู่เบื้องล่าง ชีวิตที่ถูกยกระดับด้วยความเชื่อของเราก็จะเป็นแบบนั้นเราจะมองดูความสวยงามของชีวิตเราจะมีความสุขกับชีวิตพี่น้องครับ ความทุกข์ปัญหาอะไรต่างๆมันจะกลายเป็นของจิ๊บจ้อยไปเลยสิ่งเล็กน้อยไปเลยเมื่อเราถูกยกระดับความเชื่อ ชีวิตของเราสูงขึ้นสูงขึ้นโอ้ชีวิตนี้คือสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีปัญหาคือ บันไดเราจะมองเห็นภาพที่ แตกต่างจากเดิมนะครับนี่คือชีวิตที่ถูกยกระดับขึ้นนะครับชีวิตความเชื่อจะถูกยกระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องพี่น้องครับเราจะแบ่งปันและหนุนใจคนรอบข้างมายกระดับความเชื่อได้อย่างไรพี่น้องครับจากคนที่ไม่เชื่อ มาเป็นผู้เชื่อเราจะทำยังไงพี่น้องครับก็มาจากชีวิตของเราที่เป็นต้นแบบชีวิตของเราที่เดินในความเชื่อชีวิตของเราที่ถูกยกระดับด้วยความเชื่อพี่น้องครับเมื่อมาเชื่อในพระเจ้าชีวิตถูกยกระดับจะเป็นเหตุทำให้คนที่ยังไม่มีความเชื่อเนี่ยเปิดใจแล้วก็เข้ามาหาพระเจ้าได้แต่ถ้าเกิดชีวิตของเราความเชื่อของเรายังเหมือนเดิมนะชีวิตของเราก็ยัง ต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่เหมือนเดิมพี่น้องครับชีวิตนั้นก็จะไม่เป็น ชีวิตที่สร้างแรงจูงใจ หรือแตะ คนหรือสัมผัสจิตใจของคนได้ดังนั้นขอให้ชีวิตของเราที่จะ มีความเชื่อแล้วก็ความเชื่อยกระดับชีวิตของเราอย่างต่อเนื่องเหมือนกับโยชูวาที่ถูกยกระดับขึ้นแล้วก็เป็นผู้นำของชนชาติอิสราเอลคนต่อไปที่จะนำชนชาติไปพิชิต แผ่นดินที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเขา ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอให้ชีวิตของโยชูวาที่จะเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราขอให้ชีวิตของเรามีความเชื่อเหมือนโยชูวาพระองค์เจ้าข้ามีความกล้าหาญเหมือนโยชูวาพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้านำเราพระองค์เจ้าข้า ขอให้ทุกก้าวเดินที่เราเดินตามพระองค์นั้นที่ ชีวิตเราจะถูกยกระดับขึ้นพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าเมตตาขอพระเจ้านำเราเราไม่สามารถที่จะถูกยกระดับได้ด้วย ความเป็นมนุษย์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราให้ทำตามพระคำของพระองค์และที่เราจะยกระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป